Action
สวัสดีครับพี่น้องด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผมแวะเข้ามาหาเฮาได้นะครับผมมือแรงเจอกันนะครับปอบดำนะครับสกาประธานฮ่างนะครับฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ผมมือแรงเลยไอ้เด้อครับมือแรงมือแรงอย่าลืมนะครับ ผมมือแรงนะครับ อย่าลืมมาเลยครับมือแรงเนาะมือแรงเจอกันเนาะนะครับ ผมมือแรงนะครับอันนี้ เอฟ ซี ผมเอง เอฟ ซี เจ้าจักคนวะ ว้าวจักเลยจ้า
หูจักวะหูจักวะ
นะครับผม มือแรงเจอกันนะครับ ผม อ่า อ่ารู้จักอ่า เพลงกันไอ้เพลงอย่างไง ว้าวดิแม่
ที่ให้อายุมองใด
เออเออเป็นไงล่ะอ้าวเขารถได้มือเออเอามือแรกเจอกันนะครับผม
คอนเสิร์ตวันนี้วันเดียวนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเปิดนาทีแล้วไปไป ไปไปนี่ไปนะครับผมนี่ครับ เอฟ ซี นะครับผมเจอกันที่อากาศอำนวยนะครับ ผมวันนี้ไปเร็วๆมันบังนาบังนาร้านนี่นะ โอ้โห เป็นไง คนเยอะทุกวันใช่ไหม
เยอะ
อ่า
วันนี้จะทำยอดขายให้กับเจ้าของร้านเขาได้ไหม
โอ้โหตอนนี้โต๊ะจองนะ อยู่ที่ประมาณเกือบสามร้อยแล้ว
โอ้โห วันนี้ใช่ไหม
ไม่มีที่นั่ง
<laughs> โอ้โห
เพราะว่ามีแต่ที่นอน
อ๋อมีที่นอนเนี่ยเจอกันนะมาแรงนะ ต้องมานะเจอกับปอบดำกับประธานฮ่างนะครับ
ประธานห้าง
เจอกัน
จองโต๊ะฟรี
จองโต๊ะฟรี เจอกัน
มีกิจกรรม
เจอกัน มีกิจกรรมเยอะแยะโอ้โหพิตตี้
พิตตี้โคโยตี้ด้วย
สวยๆทั้งนั้น
เออโห
โอ้โห
เจ๊จัดมาให้สุด
โอเค